รอบดึกนะฮะอยาก ปืนเข้ากริปนะฮะเหมือนที่ พี่อ้วนเขาแนะนำมานะฮะ เข้ากริปต้องจับสูงหน่อยผมจับตามไปหน่อยเมื่อกี้นะฮะรอบแรก เราก็จะทำการ ลั่นไกและการยิงนะครับ เกะกะถังขยะจังนะครับสักครู่นะครับ โดยผมจะเล็งไปที่ซ้ายบนนะฮะเพราะเป้าจะมี อยู่สี่เป้านะฮะซ้ายจะเล็งดู ปืนเข้ากริปจับกริปสูงเมื่อกี้ผมจับกริปต่ำไปหน่อย มีท่านผู้มีเกียรติเขาก็มา ชี้แนะโอเค อุ้ยสนุก แต่ผมจะให้ถ่ายชัดๆว่ามันปืนมันเล็งสูงมันเล็งง่ายกว่า สนุกมากฮะเพราะว่า มันไม่ได้ปืนก่อนนี้มันจะไม่ค่อยแรงมาก เพราะผมยิงในห้องได้ไงฮะแล้วมันเสียงมันจะไม่ค่อยดัง สนุกมากครับ เป็นกิจกรรมที่ สันทนาการมาก โอ้จะเข้ากลางหมดเลยเนี่ย แต่ปืนมันโลกว่ามันหนักอ่ะเดี๋ยวสักครู่ครับ เมื่อยครับ ขอโทษครับมันเมื่อยจริงๆ อ้าวปืนเข้ากรีฟเอาใหม่ ราคา 1,800 เองเนี่ย เกินคุ้มจริงๆ แต่ผมชอบนะฮะไกมันลึก มันเลี้ยงไก่ง่ายดี โอ้เนี่ยผมชอบในตระกูลพวกเบเรต้าเนี่ยเวลาค้างสไลด์มันจะมี position ที่มันสวยงามนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า นี่ผมจับคลิปสูงเหมือนที่เขาแนะนำมาใน Facebook แล้ว เราไปดูกันครับว่า ผลงานยิงเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชม ผมยิงไปที่A นะฮะ วงกลม A เพราะว่า เนี่ยโหเข้ากลางเกือบหมดเลยอ่ะมันก็มีหลงไก่หลงไว้บ้างนิดนึง 2-3 นัดนะครับ 4-5 นัดแต่ว่าส่วนใหญ่จะเข้ากลางนะครับ โอเคครับ ราคาใช้ได้ปืนกระบอกนี้ 1,800 แถมแม่นยำด้วย จับถนัดมือน้ำหนักที่โอเคเลยผมเมื่อยแขนแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ